ปัจจุบันศาลาเฉลิมกรุงโรงมหรสพหลวงยังยืนหยัดดำเนินกิจการในชื่อเฉลิมกรุงรอยัลเธียเตอร์ จัดแสดงโขนนาฏศิลป์ชั้นสูง แสดงดนตรีและมหรสพสำคัญ เช่นการฉายภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยรอบปฐมทัศน์โลก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ ศาลาเฉลิมกรุงยังคงยึดมั่นและให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมอันงดงาม ส่งเสริมรักษาและสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่สืบไป กรุงศรีรวม